นี่มาแบบล้นๆ ทั้งข้างหน้าทั้งนู่นข้างหลังอีก ขนมถ้วยขนมถ้วยขนมถ้วย อยู่วะเซอร์ไพรส์กันอีกหรือเปล่า
แดงอยู่สี่ตัวเลย
เอ้ามาครบสี่แล้ว
หนมต้มมาแล้ว
ลุงต้มกลับมาแล้วไปไปไป
หนมต้มก็
เอ้ยหล่อเอ้ยเข้าใกล้แล้วมามาโอ้ยดีใจมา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 
มาลูกมา
โอ้ย
โทรศัพท์แม่ปลอบร้องไม่ได้
โอ้โห มาหามาหาหมดเลยโอ้ครับครับเรารู้แล้วอือหือจุ๊บปากกันอีกอือหือ
มาแล้ว
อือหือมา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 ขอจับเอ
วันนี้อยู่ครบนี่หนมต้มมาแล้วแล้วเข้าหาด้วยนะน่าจะหิว
อ อือหือ อือหือครับครับครับ
หนมต้มเขาหล่อเนาะ
เนี่ยเนี่ย
เนี่ยสามสี่
ดู
ที่อ่อนนะดิ
อืม
เจ้าหนุ่มถ้วยอ่ะจึ๊กกึกกึกหิวข้าวก็หิวข้าวหนุ่มเก่งก็อยู่
มามามา
ไหนไหนไหน
เออเมื่อวานไปไหนมาน้องไปไหนมา
เออ พ่อถาม
พ่อจับพ่อขอจับ
พ่อสกาย
พ่อขอจับหน่อยพ่อขอจับหน่อย ไหนไหนพ่อขอจับหน่อย อะไรเนี่ยอิจฉาเหรอ
ดูดูดูเจ้าหนุ่มถ้วยดูเจ้าหนุ่มถ้วยเดี๋ยว